สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาน้องมงคลเดินออกกำลังกายกันนะคะแม่แม่ค่ะ เดินออกกำลังกายกันช่วงเช้าๆอากาศสดชื่นนะคะ แวะกินหญ้าเขาเลย แอบกินหญ้าเขาเลย ป่ะเดินออกกำลังกายกันลูก ร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรง พอควานน้อยก็มีย่ามประจำตัวนะคะ มีย่ามประจำตัวนะคะ ย่ามนี้ก็คือมีเสบียงนะคะ ในนั้นนะคะ มีเสบียง ก็คือมะม่วงโอ้หรือกล้วย กล้วย กล้วยไว้ให้น้องมงคลได้ทานระหว่างทางระหว่างออกกำลังกายนะคะ บ้านนี้หมาเยอะนะคะ บ้านนี้หมาเยอะมงคลของเราจะเป็นยังไงบ้าง บ้านนี้หมาเยอะ พาน้องมงคลไปตรวจงานด้วยนะคะ วันนี้ไปตรวจงาน สวนหญ้าของน้องว่าจะโตขนาดไหนแล้ว โตพอได้กินหรือยัง ดูบั้นท้ายของน้องมงคลนะคะ เดี๋ยวนี้อบอิ่ม อบอิ่ม อืม เห็นหญ้า แวะกินหญ้าข้างทาง ไปต่อ ไปต่อ กินไม่ได้ กินหญ้ากินไม่ได้ ติดตะข่าย ติดตะข่ายลูก อ่า พ่อควานน้อยก็ตาดีเหลือเกินนะ ตาดีมองเห็นมะม่วงของโปรดของมงคลละ เพราะว่าถึงแปลงหญ้าของหนูแล้ว ถึงแปลงหญ้าของหนูแล้ว อ้าวจะกินต้น ต้นยาง ต้นยางพารา จะกินต้นยาง อ่านี่นะคะสวนแปลงหญ้าของน้องมงคลนะคะ โตแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแม่ควานเพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะคะ เอากินหญ้าหน้าสวนเราก่อนกันลูก กินหญ้าหน้าสวนเราก่อน อะตึอะตึ นี่นะคะ แปลงหญ้าของเรานะคะ เริ่มเขียวขจีแล้วนะคะ พอให้น้องช้างได้ทานแล้วนะ เอาด่านลอยด่านลอย ด่านลอย ด่านลอย เจอด่านลอย พ่อควานไม่ต้องตัดนะผมกินเองนะ พ่อควานไม่ต้องตัดนะผมกินเองนะไม่ต้องห่วงผมโอ้อร่อยโอ้ย่าแม่ปลูกอร่อยเลยลูก เฮ้ย นี่นะคะแปลงหญ้าของเราเนื้อที่ประมาณสองงานนะคะ น่าจะประทัง ไปได้เรื่องอาหารไปได้บ้างนะคะตอนนี้เรากำลังเริ่มใส่ปุ๋ยนะคะแม่แม่ค่ะฝนตกมาเยอะ เราเลยเพิ่งใส่ปุ๋ย น้องมงคลมาตรวจงานนะคะวันนี้น้องมงคลมาตรวจงาน นี่ เอาล่ะจะได้กินหญ้าอีกเขียวๆแล้วลูก เดี๋ยวมีความสุข โอเคไป
มามามา
พอยัง ไป
มา มา อืมไม่ดิ่งนะนี่มามามา มามา เอา ไป
ไปกันต่อเลยตรวจเสร็จแล้วเราก็ไปต่อ เดินออกกำลังกายนะคะพาน้องช้างออกกำลังกาย
เออ โอ้ เอ๊ะ ชนะได้ อ่ะ
จะแวะสวนจะแวะสวนป่าสวนหญ้าเขานะ
ยาก
<laughs> สวนหญ้าของมงคลใช่ไหมเนี่ย
ผมคน
ตอนนี้มงคลก็ซื้อไว้ในราคาห้าร้อยคะแนนเหมือนกันนะคะสวนหญ้าตรงนี้นะคะ ไว้ให้ใหญ่กว่านี้ก่อนอุ้ยรอยตัดรอยตัดไปให้มงคลทานนะคะ ตัดแล้วนะคะ นี่คือ พ่อควานน้อยได้ซื้อในราคาห้าร้อยคะแนนนะคะแม่แม่ขา รอยตัดแล้วนะคะให้น้องทานแล้ว
อ่า มา
ไป ข้างหน้ามีอะไร ข้างหน้ามีอะไร รีบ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  ข้างหน้ามีอะไร รีบรีบเลย รีบรีบเลย ข้างหน้ามีอะไร รีบรีบเลย ตรงนี้ด้วยใช่ไหมพ่อควานหญ้าตรงนี้ด้วยใช่ไหม ตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เขาไม่ขายให้บอกตรงนี้
ผมบ้าน
อ๋อ ของบ้านหลังนี้ คนละเจ้าเนาะ อ้าว อ้าว ขัดกินอะไร อุ้ย ต้นชะอม ยอดชะอม ยอดชะอม เขียวขจีเลย ไม่ขมเหรอลูก เป็นพืชสมุนไพรอย่างดีเลยนะคะ อุ้ยดูน้องบางคน รู้จักเด็ดเอาแต่ยอดด้วยนะ รู้จักเด็ดเอาแต่ยอดด้วย
โอ้ย
เฮ้ยเลือดน้ำไปเกาเอานะ ไป มา มีอะไรข้างหน้า
เออ
มีอะไรข้างหน้า ไปรีบไปกิน มีอะไรข้างหน้า
เออ
อร่อยเหลือเกินหญ้าตรงนี้ อร่อยเหลือเกินหญ้าตรงนี้ โอ้ยกลิ่นชะอมยังหึงมาเฉดมาเลยนะคะ กลิ่นชะอมหึงมาเลย ไปะมงคลไป
เออ เออ เออ
น้องหมาวิ่งมา มงคลตั้งหน้า ท้าชนเลย ไม่กลัว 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 มันเลย ก็มันเลย มงคลได้กล่าวไว้นะคะ อุ้ยมะม่วงหล่นปุ๊บ
มา
โอ้ยชอบเหลือเกินมะม่วงหล่นจากต้นอ่ะ มะม่วงสุกๆหล่นจากต้น
เออไปกินไป
มานี่แล้ว มานี่แล้ว มงคล อ่ะ มงคลของเราจะไปไหน มาดูนะคะ ทางนี้ มาดูทางนี้ มาดูทางนี้ ว้าว
โอ้ย
ว้าว มีกล้วยแขวนไว้
โอ้ ย
มีกล้วยแขวนไว้ด้วย แต่มงคลไม่สนใจ มงคลไม่สนใจ
โอ้ย
มงคลกินหญ้า เอามงคลไม่สนใจกล้วยอ่ะลูก กินหญ้าเฉยเลย <laughs> อร่อยแล้วลูกหญ้าอร่อยกว่านะแม่หญ้าอร่อยกว่า แม่อุตส่าห์กล้วยมาวางไว้ตรงนี้นะคะ มงคลของเราก็ไม่ทานนะคะ ทานแม่อุตส่าห์กล้วยมาวางไว้ตรงนี้ มงคลก็สนใจแต่หญ้านะคะ อ้าวอ้าวอ้าวเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นกล้วยแล้วไหนกล้วย ไม่เอาอีก ไม่เอาอีก น่าจะไม่กินนะคะ น่าจะกิน น่าจะกินแต่หญ้านะคะ เดี๋ยวจะให้พ่อควานป้อนทีละลูกดีกว่า ให้พ่อควานป้อนทีละลูกดีกว่า น้องน่าจะไม่กิน
โอ้ย